เดินไม่ได้ อ่อนแรง มึนศีรษะเป็นประจำ อาการแบบนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคน หาคำตอบได้ในรายการเรื่องอยากเล่า ตอนโอตองช่วยชีวิต
ก็ที่ทำงานผมอยู่บนเขาใหญ่น่ะนะ ก็เกี่ยวกับ Training Center ก็การอบรมนี่แหละ
ค่ะ
อบรมบุคลากรทั่วประเทศ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหน อบรมได้หมด ขอให้ติดต่อกลับมา เหมือนกับคุณจะเป็นง่อยอ่ะ ก็ไม่สมประกอบ
อืม
เหมือนกับ ผมต้องใช้ไม้เท้าตลอดเดินตลอด
คือไม่มีแรงแบบว่าไม่มีแรงเลย
ไม่มีแรงถูกต้องไม่มีแรงอาการอาการที่โสสโลสเลเอาง่ายๆนะ ก็ก็ มันแล้วไม่ใช่อย่างเดียวก็รักษามึนศีรษะ เป็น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 ประจำ
อ๋อ
ศีรษะเป็นยังไงคะ
ขับรถกลางคืน มึนหัวเลยละหมุนติ้วติ้วเลยกลางคืนนั่งไม่ได้เลย
อ๋อ เป็นทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับทุกวันต้อง แบบว่า น้ำหรือลื่นอะไรไม่ได้เลย
อืม
เสียวแล้วก็พะวง แล้วก็ขนาดลืมตัวยังล้มอะไร
อ๋อ
ยังล้ม ผมมีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็คือเบาหวานหัวใจความดัน และอีกอื่นอีกแปดโรคก็คือที่ผมนั่นอยู่แล้วก็ รักษาที่โรงพยาบาลศิริราช
อืม
ชัดเจน ก็รักษามาสี่ปีแล้ว
รักษา สี่ปีกับ
ใช่
แล้วอาการตั้งแต่ไปรักษานี่ดีขึ้นบ้างไหมคะ
ก็คือทรงเฉพาะโรคที่เขารักษาเราอะ
อืม
ที่โรคข้างเคียงที่มาเข้ามาคือแบคทีเรียในเส้นเลือดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้สาเหตุไม่ว่าจะเป็นโรคเกาหูตาจมูกอะไรทุกอย่างไขข้อ นะ
อืม
แล้วหมอเขาบอกว่าไงคะ
นั่นคือ ก็รักษาไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่
อ๋อ
ก็รักษาว่าปีหนึ่งผมรักษาประมาณ
ทราบ
ไม่ได้เสียตังค์นะ หลวงก็จ่ายให้ก็ประมาณสองแสนกว่า จนกระทั่งมาได้มากินไอ้ตัวโอตองเองนะ
ต่อ
วันแรกที่ผมกินวันนั้นนะอากาศบนเขาใหญ่ประมาณ สิบองศา
อืม
สิบองศานะฮะประมาณสิบองศาแต่พอผมดื่มไอ้นั่นเข้าไป คุณเชื่อไหมว่าผมนอนอยู่นะอากาศขนาดนั้นนะผมเหงื่อออกทุกตัวเลย
อืม
อาการลักษณะนี้มันขับออกมาไง
อืม
มันเป็นการขับออกมาจากจากตัว
ค่ะ
แล้วพอพอโล่งมามันตัวผมจะเย็น เย็นแล้วเฮ้ย มันมันเหมือนอุปทานอะเฮ้ยเดินเฮ้ยเข้าท่าคล่องแคล่วได้อะไรต่างๆแต่ยังไม่ปกติเหมือนเดิมละเพียงแต่ว่าก็ทานไปเรื่อยๆจน
อันนี้คือวันแรกเหรอคะ
คือวันแรกใช่ไหมคะวันแรก
ใช่ฮะ แต่มีรู้สึกตัวว่าเฮ้ยเริ่มจะดูดีละ ฝาหนึ่งฝาหนึ่งมื้อละฝา
ฝาหนึ่ง มื้อละฝา สามมื้อ
อ่าเช้าเย็นไม่ไม่
เออ เช้า เช้าเย็น
อ่ายังไม่ถึงขนาดสามสามมื้อ
ค่ะ
เช้าเย็นก็โอเคก็โอเคแล้วก็ไปทานมาเรื่อยๆก็มันก็ดูดีผมผมสามารถที่จะออกไปเอ่อ navigator กับพวกลูกศิษย์ลูกหาได้
อืม
เดินไปแต่ไม่ใช่ว่า ลงทุนเดินไปจนห้าหกกิโลสมัยก่อนหกกิโลสิบกิโลไม่ไม่มีไม่นั่นหรอก
อืม
แต่ผมไปผมก็ต้องมีคนประคองมีอะไรไปดีขึ้นกว่าที่ไม่ได้ออกไปไหนเลย หนึ่งอาทิตย์พอดี
หนึ่ง อาทิตย์นะคะ
ชัวร์เลย แล้วคล่องแคล่วขึ้นไม่ต้องกลัวว่าจะ คือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่เคยเดี๋ยวนี้เรียนทุกมานี่ผมไม่ได้ใช้ไม้เท้า
อืมซึ่งก่อนหน้านี้เราใช้ไม้เท้า
ปกติใช้ไม้เท้า ต้องใช้ไม้เท้าอยู่ตลอดเวลา
อืม
ชัดเจน เออขับรถตอนนี้สบายละ
ขับรถได้ อ๋อ
ตอนก่อนนี่ผมจะมีลูกน้องผมขับรถให้ประจำเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ ขับเอง
อืม ขับเองได้
นอกจากฝนจะตกหนักมองไม่เห็นทางเท่านั้นนะถึงจะหยุดจอดแต่เรื่องจริง ที่ผมไม่ใช้ลูกน้องนี่เรื่องจริงคือสามปีนี่ชัวร์เลย
อืม
ปกติผมต้องใช้ลูกน้องแล้วมันจะเวียนหัวมันจะมึนบางทีขับขับไปตามองเห็นเลย
อืม
ผมว่าคุณต้องเคยเป็นละถ้าเกิดเป็นลักษณะของความดันขึ้นหรืออะไรต่างนะฮะ
อืม
แล้วมันจะพลาดต้องจอดหรือหรือกระพริบตาให้ปรับสายตาแต่ตอนนี้ตั้งแต่กินโอเค
อืม อืม
อันนี้ผมชัวร์มากคือการขับรถเนี่ย ช่วงที่กินตองไปนี่ไม่มีผ้ามัว
อืม
ใช่ชัดเจนเลย กับ ในร่างกายมันมันขับออกมานะ ทำให้ผมเยี่ยวถึงสิบห้าครั้งต่อคืน
อ๋อ ปัสสาวะบ่อย
บ่อยมากมันขับออกมาเนี่ย
เออ
ออกหมดเลยทั้งตัว
แล้วแล้ว
เยี่ยวป่ะฉี่บ่อย
ตอนนี้ยังฉี่บ่อยตั้งแต่แรกเลยตอนนี้ไม่ค่อยแล้วตอนแรก
ไม่แล้วไม่ค่อยละคราวนี้ก็ปกติแล้วล่ะธรรมดา
ๆ ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้จะฉี่บ่อยก็ถ้าเราดื่มน้ำมาก
อืม
ทั้งก่อนนี้ตอนที่เขาปรับตัวปรับธาตุนะโอ้โห
อืม
ทั้งคืน เดี๋ยวก็ลุกละเดี๋ยวก็ลุกมาฉี่ละกินดูขวดละแปดร้อยกว่าบาทนะ นี่ซื้อซื้อเป็นโหลกินทั้งนั้นว่างก็กินเลย ว่างกินเลย กินคู่กับยาหมอที่ให้ยาหัวใจยา
อืม
เส้นเลือดในหัวใจความดันเบาหวานกินคู่กันเลยต้องลองดีกว่านะคุณต้องลองดิ แล้วสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่า ฟังผมบอกว่าคุณไปลองเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเรานี่อะไรคนตาชวนเชื่อบางครั้งมันจะเวอร์เกินเหตุ
อืม อืม
คุณมาลองแล้วคุณจะรู้ดีกว่า ถ้าไม่คุณไม่ลองคุณไม่รู้หรอกแล้วคุณแล้วคุณพอถ้าคุณลองเสร็จครับยังมีคนหนึ่งนะที่ผมที่ผมพยายามแนะนำเนี่ยเดี๋ยวนี้ด่าละ โทรหาก็ไม่ติดโอตองกูหมดแล้ว จริง ถามว่าเลยเรื่องจริง แม่เขาอะไร
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้บอกต้องหมดแล้วเอามาเอามาให้หน่อย
เออ
นี่เรื่องจริงครับ <laughs> มันเดี๋ยวจะว่าคีโมเดี๋ยวพาไปดูเลยเขาใหญ่
อ๋อโอเคค่ะ
ได้ ครับ